สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ด้านหลังของวัดปทุมวนารามติดกับคลองแสนแสบนะครับ พาทุกท่านมาพบกับบรรยากาศความคืบหน้าล่าสุดของการรื้อชุมชนหลังวัดปทุมวนารามในจุดนี้ ซึ่งตอนนี้ก็ตามภาพครับ มีการรื้อชุมชนจุดนี้ไปซะโล่งเลยครับ และในส่วนที่เป็นแฟลตด้านหลังในจุดนี้จำนวนสามอาคาร ก็จะมีการรื้อถอนเช่นกันนะครับ ในช่วงของปลายปีนี้ ส่วนตอนนี้จะมีบรรยากาศเป็นยังไง ยังไงมาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย จุดนี้ก็จะเป็นถนนราชดำเนินกลาง ซึ่งในจุดนี้บริเวณเกาะกลางถนน ก็อยู่ระหว่างงานก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มฝั่งตะวันตก จุดนี้ก็จะเป็นสถานีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ ส่วนจากจุดนี้เดินถัดขึ้นไปไม่ไกลสักเท่าไหร่ ก็จะพบกับจุดเชื่อมต่อกับถนนพระสุเมรุ ในจุดนั้นเองก็มีงานก่อสร้างรถไฟฟ้าเช่นกัน เป็นรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ ซึ่งก็จะเชื่อมต่อกันเลยครับ ระหว่างรถไฟฟ้าทั้งสองสาย ระหว่างรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ กับรถไฟฟ้าสายสีส้มฝั่งตะวันตกในจุดนี้ ตอนนี้ผมเดินมาถึงลานพระพามหาเจษฎาบดินทร์แล้วครับ จากจุดที่ผมอยู่ด้านซ้ายมือก็จะเป็นถนนมหาชัย ส่วนถัดไปด้านซ้ายมือก็จะเป็นที่ตั้งของวัดสะเกศราชวรมหาวิหารด้วยครับ และด้านหน้าจุดนี้นะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นที่ตั้งของสะพานผ่านฟ้าลีลาศ ด้านขวาก็จะเป็นท่าเรือผ่านฟ้า จุดนี้ก็สามารถต่อเรือโดยสารไปทางประตูน้ำก็ได้ หรือจะต่อไปทาง Bangkok ไปทางวัดศรีบุญเรืองก็ได้ครับ สำหรับเรือโดยสารภายในคลองแสนแสบ เป็นเรือโดยสารเรือด่วนในคลองแสนแสบ แล้วก็คลองมหานาค มีเส้นทางระหว่างท่าน้ำวัดศรีบุญเรืองในเขต Bangkok จนถึงท่าเรือผ่านฟ้าลีลาศในเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย ดำเนินงานโดยกลุ่มเรือหางยาวที่รวมตัวกันในนามห้างหุ้นส่วนจำกัดครอบครัวขนส่ง เปิดให้บริการครั้งแรกนะครับ วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม โดยมีระยะทางอยู่ที่ สิบแปด กิโลเมตร โดยที่แอดนั่งนะครับ ตั้งแต่ท่าเรือผ่านฟ้าลีลาศไปถึงท่าเรือประตูน้ำ ราคาค่าโดยสารจะอยู่ที่ สิบสี่ บาทเท่านั้นเองครับ ตอนนี้เรือโดยสารก็ออกจากท่าเรือผ่านฟ้าลีลาศไปแล้วครับ จากจุดที่ผมอยู่ ถัดไปก็จะไปทางท่าเรือตลาดโบเบ้ ท่าเรือสะพานเจริญผล ท่าเรือบ้านครัวเหนือ ท่าเรือสะพานหัวช้าง และก็ท่าเรือประตูน้ำแล้วครับ ส่วนจากจุดนั้น ถ้าใครต้องการจะไปทางวัดศรีบุญเรือง ก็เปลี่ยนเรือโดยสารอีกหนึ่งลำนะครับ จะไปถึงวัดศรีบุญเรืองไปทาง Bangkok ได้เลยครับ ทางเดินริมคลองมหานาค รวมถึงทางเดินริมคลองแสนแสบ ตอนนี้ก็มีงานก่อสร้างอยู่เพียบเลยนะครับ และจากจุดนี้ถัดขึ้นไปด้านซ้ายมือ ที่เห็นว่ามีการล้อมรั้วอยู่ จุดนี้แหละครับ คือจุดที่มีการรื้อถอนชุมชนหลังวัดปทุมวนารามออกไปหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ บริเวณจุดที่อยู่ติดกับคลองแสนแสบ ซึ่งถ้ามองจากจุดนี้จะเห็นไม่ว่าชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าได้ชมมุมมองจากด้านบนจะเห็นถึงความคืบหน้าได้อย่างชัดเจนเลยครับ ก็คือภายในกรอบสีแดงที่ผมขีดเอาไว้ ตอนนี้ผมก็มาถึงท่าเรือประตูน้ำแล้วครับ ก็รวดเร็วมากเลยนะครับ ตั้งแต่ท่าเรือผ่านฟ้าลีลาศมาถึงในจุดนี้ก็ประมาณ สิบ นาทีเท่านั้นเองครับ ส่วนในฝั่งตรงข้ามโป๊ะนั่นเองก็จะเป็นเรือโดยสารที่ย้อนกลับไปทางท่าเรือผ่านฟ้าลีลาศส่วนด้านหลังในจุดนี้เดินถัดขึ้นไปก็จะเป็นเรือโดยสารที่จะไปทางบางกะปิไปทางวัดศรีบุญเรืองนะครับ จุดที่ผมอยู่จุดนี้ก็จะเป็นด้านบนสกายวอล์กจุดนี้เดินตรงถัดขึ้นไปจะไปลงด้านหน้าของเซ็นทรัลเวิลด์ก็ได้ หรือจะข้ามไปฝั่งตรงข้ามเข้าไปทางบิ๊กซีราชดำริก็ได้เช่นกันครับ ส่วนซ้ายมือจุดนี้ถัดขึ้นไปก็จะเป็นที่ตั้งของแยกประตูน้ำ จุดนี้เลี้ยวซ้ายจะเป็นฝั่งของถนนเพชรบุรี ส่วนตรงถัดขึ้นไปก็จะเป็นถนนราชปรารภแล้วครับ ซึ่งทั้งสองถนนในจุดนี้ก็อยู่ระหว่างงานก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มฝั่งตะวันตก พื้นที่สีเขียวด้านหน้าจุดนี้ก็คือสวนปทุมวนานุรักษ์ ส่วนจุดที่มีการรื้อถอนชุมชนหลังวัดปทุมวนาราม ก็จะอยู่ด้านหลังของสวนจุดนี้นี่แหละครับ เพื่อที่จะมีการก่อสร้างสวนปทุมวนานุรักษ์ในเฟสที่สอง มุมมองของการรื้อถอนชุมชนหลังวัดปทุมวนาราม ส่วนที่อยู่ติดกับคลองแสนแสบในจุดนี้ แอดจะขอเก็บเป็นภาพนิ่งมาให้ชมกันนะครับ ส่วนถ้าเป็นมุมมองจากด้านบน ก็จะเป็นภาพปัจจุบันภาพล่าสุดเลยครับ สำหรับการรื้อถอนชุมชนหลังวัดปทุมวนารามในจุดนี้ อยู่ในเขตปทุมวัน เพื่อสร้างสวนปทุมวนานุรักษ์ในเฟสที่สอง โดยการรื้อถอนเริ่มดำเนินงานรื้อถอนชุมชนที่เป็นแนวราบไปแล้ว และขณะนี้กำลังดำเนินงานส่วนที่เป็นชุมชนที่เป็นอาคารแฟลต ซึ่งต้องย้ายออกภายในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลที่เกี่ยวกับการรื้อถอนนะครับ สาเหตุมาจากเพื่อขยายพื้นที่เป็นสวนสาธารณะก็คือสวนปทุมวนานุรักษ์ ผู้ได้รับผลกระทบก็คือชุมชนหลังวัดปทุมวนาราม โดยชุมชนแนวราบถูกดำเนินคดีและย้ายออกไปแล้ว ในส่วนที่เป็นอาคารแฟลต สัญญาเช่าจะหมดลงภายในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และต้องย้ายออก สำหรับการช่วยเหลือนะครับ ทางสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ เสนอเงินช่วยเหลือ ค่าขนย้าย และเงินช่วยเหลือตามขนาดของพื้นที่ สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน หรือว่าพอช มีโครงการก่อสร้างบ้านมั่นคง แต่ยังก่อสร้างไม่แล้วเสร็จ ในส่วนของเงินชดเชย จะอยู่ที่ครอบครัวละ หนึ่งแสน บาทครับ แอดคิดว่าคนส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้เห็นชุมชนในจุดนี้นะครับ เพราะว่าจะเป็นชุมชนที่อยู่บริเวณด้านใน ถ้าคนที่ใช้เรือโดยสารภายในคลองแสนแสบ ก็จะเห็นกับชุมชนนี้แหละครับ ด้านขวามือฝั่งเข้าสู่ท่าเรือประตูน้ำ โดยพื้นที่รอบๆชุมชนในจุดนี้ก็จะมีทั้งสวนสาธารณะ วัด ศูนย์การค้า และก็โรงแรมอีกเพียบเลยครับในบริเวณนี้ สำหรับสวนปทุมวนานุรักษ์ ก็เป็นสวนชุมชนใจกลางกรุงเทพมหานคร บนที่ดินจำนวน ยี่สิบเจ็ด ไร่ ของสำนักงานพระคลังข้างที่ ด้านทิศเหนือก็จะเป็นศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ ด้านทิศใต้ก็จะเป็นคลองแสนแสบ ด้านฝั่งตะวันตกก็จะเป็นถนนราชดำริ อยู่ในพื้นที่แขวงปทุมวัน เขตปทุมวัน พัฒนาโดยมูลนิธิปทุมวนานุรักษ์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยร่วมมือกับเอกชนในพื้นที่ใกล้เคียง และอาสาสมัครในส่วนต่างๆ ภายใต้การดูแลโดยกรุงเทพมหานคร โดยสวนแห่งนี้ได้เปิดอย่างเป็นทางการนะครับ เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา โดยภายในสวนแห่งนี้ก็แบ่งพื้นที่ออกเป็นทั้งหมด สาม ส่วนดังนี้ครับ ส่วนที่หนึ่งเนื้อที่ เจ็ด ไร่ ออกแบบผังไว้รูปเลขเก้าไทย ส่วนที่สองนะครับ เนื้อที่ หก ไร่ ซึ่งได้รับมอบคืนจากบริษัทผลิตภัณฑ์และวัตถุก่อสร้างจำกัดหรือว่า ซี แพ็ค และส่วนที่สามนะครับ จุดนี้จะมีเนื้อที่ทั้งหมด สิบสอง ไร่ เป็นพื้นที่ชุมชน และก็อาคารแฟลตอีก สาม หลัง ก็คือจุดนี้นี่แหละครับ ยังไงก็ติดตามกันไปนะครับ สำหรับการรื้อถอนชุมชนในจุดนี้ รวมถึงงานก่อสร้างสวนสาธารณะในเฟสที่สอง สวนปทุมวนานุรักษ์ ยังไงถ้าผมเองมีโอกาสเข้ามาที่ย่านนี้ ก็จะเข้ามาอัปเดตอีกครั้งแน่นอนครับ ในโอกาสถัดไป สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวเดินทางไปจุดหมายถัดไปก่อนนะครับ ท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเรา ก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับ ที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับ มาใช้จ่ายในการเดินทาง มาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับ คำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหน เป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ